ทดสอบการลดความร้อนกับฟิล์มอาคาร Smart Tec รหัส B-6480 มาดูกันว่าฟิล์มติดอาคารช่วยลดความร้อนได้จริงไหม เราจะทำการทดสอบการละลายของน้ำแข็ง โดยวิธีการคือนำกระจกที่ติดฟิล์มกรองแสง Smart Tec รุ่น Guardian Ceramic ความเข้ม 80% กับกระจกเปล่าที่ไม่ติดฟิล์มกรองแสง มาทดสอบด้วยเครื่อง test อุณหภูมิ เมื่อเวลาผ่านไป 15 นาที จะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของน้ำแข็งอย่างชัดเจนคือ ฝั่งกระจกด้านที่ไม่ติดฟิล์มกรองแสงมีการละลายอย่างรวดเร็ว และในส่วนของอุณหภูมิยังมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด การละลายของน้ำแข็งจะใช้เวลาประมาณ 25 นาที หลังจากทำการทดสอบเสร็จ อุณหภูมิระหว่างกระจกด้านที่ติดฟิล์มกับด้านที่ไม่ติดฟิล์ม มีความแตกต่างกันประมาณ 6 องศา หากใครสนใจสามารถทัก inbox ได้ที่เพจ Facebook รับติดตั้งฟิล์มอาคารประหยัดพลังงานและฟิล์มตกแต่งภายในหรือโทร 024443044